อ่าเนาะในคลิปนี้เราจะมาเอาใจเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายเนาะก็คือว่าเราจะมาสอนวิธีการย้ายเกมข้าม platform เนาะบ่ว่าจะเป็นจาก Epic ไปที่ Steam หรือว่าจาก Steam ไปที่ Epic หรือว่าจากสองค่ายนี้สอง platform นี้ไปที่ platform อื่นหรือว่าจาก platform อื่นมาสอง platform นี้ก็ได้คือกันหลักการมันคล้ายๆกันเนาะ อ่าเราต้องบอกก่อนครับว่าย้ายของเรานี่เราบ่ได้หมายว่าย้ายบัญชีย้าย account แต่ว่าเราหมายถึงคำว่าย้ายไฟล์ติดตั้ง หรือว่า copy ไฟล์ ไฟล์เกมเนาะมันเหมาะกับคนที่มักจะลง Windows ใหม่ๆ หรือว่าเปลี่ยนคอมเครื่องใหม่ตลอด หรือว่าคนที่มักจะไปติดตั้งให้หมู่ให้เพื่อน หรือว่าไปติดตั้งให้ลูกค้าของเจ้า โดยที่เจ้าบ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเกมใหม่เนาะ แต่ถามว่าดาวน์โหลดเกมใหม่ได้บ่ก็ได้เนาะแต่ถ้าว่าเกมใดที่มีความจำน้อยความจุน้อยก็บ่มีปัญหา แต่ถ้าว่าเกมใดที่มีความจำหลายความจุหลายอย่างเช่น จี ที เอ V นี่เชื่อว่าจะต้องปวดหัวกับมันแน่นอนเนาะบางครั้งเราอาจจะใช้เวลาในการดาวน์โหลดสามวันสี่วันก็มีเนาะคนที่เน็ตช้าเนาะ อ่า โอเคเนาะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสอนย้ายระหว่างสอง platform นี้เพราะว่าเราใช้สอง platform นี้เนาะแต่ก่อนเจ้าจะย้ายได้เนาะ เราก็ต้องมีไฟล์เกมที่เราบอกก็คือไฟล์ติดตั้งบ่ว่าเจ้าจะ เคยติดตั้งไว้แล้วในคอมของเจ้า หรือว่าอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเจ้าลูกใดอ่าเจ้าก็ไป copy ไฟล์ติดตั้งมาไฟล์เกม หรือว่าเจ้าบ่มีเจ้าก็ต้องไปเอาในเครื่องของหมู่ของเพื่อนเจ้าที่เขาติดตั้งเกมอยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นใน Epic ใน อ่า Steam หรือว่าใน platform อื่นก็ได้คือกัน copy ไฟล์เกมมาเนาะ แต่ของเฮามีแล้วเนาะให้บ่เอาวางไว้ในหน้าเดสก์ท็อปนี้เนาะเอาแต่ฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมายกยกตัวอย่างเป็น จี ที เอ V เกมของเรามีความจุอยู่เก้าสิบแปดกิกเห็นบ่เอาอะไรเลยร้อยกิกเนาะ ส่วนข้างในเนี่ยมันก็เป็นโฟลเดอร์ประมาณนี้เนาะถ้าว่าไผที่ ส่วนไผที่มีปัญหาเรื่องโฟลเดอร์เนาะเพราะว่าโฟลเดอร์ในสอง platform ที่เราจะมาย้ายนี่มันจะใส่ชื่อบ่คือกันเนาะเราจะยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ เรามีเกมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเราลง Windows สิบในนี้เรามาลง สิบ สิบเอ็ดเราเคยติดตั้งไว้อยู่ในไดรฟ์ D ของเราคลิกเข้าไป ในเกมเนาะอันนี้ใน Epic Game อ่ะ เห็นบ่ใน Epic Game เขาใส่ชื่อโฟลเดอร์เกม จี ที เอ V เขาพิมพ์ว่า จี ที เอ V เลยตัวใหญ่เนาะ ส่วนใน Steam เขาจะใส่ชื่อโฟลเดอร์เกมว่า Grand Theft Auto V เนาะตัวเต็ม แบบนี้เนาะ โอเคเนาะ แต่ทางในนี่ถ้าว่าใครที่มีปัญหาเรื่องโฟลเดอร์ที่เขาบอกเจ้าก็คัดลอกเอาแต่ไฟล์แบบนี้ ก็ได้คือกันเนาะไปวาง แต่ว่าเขามีแล้วเขาใช้ชื่อแบบนี้เดี๋ยวเขาจะมาแก้บ่มีปัญหาอย่างเนาะ หลังจากจะได้ไฟล์โฟลเดอร์เกมมาแล้วเนาะ ฉะนั้น เราจะมายกตัวอย่างเป็น Steam ก่อนเนาะก็เปิด Steam ของเราขึ้นมาอ่ะปกตินี่ครับคลิกเข้าไปในเกมของเรา มันจะบอกให้เราติดตั้งใหม่ เด้มันจะบอกว่าเราจะต้องดาวน์โหลดใหม่เก้าสิบแปดกิกฉะนั้นเราคงจะใช้เวลานาน ฉะนั้นเราจะใช้วิธีง่ายเอาเนาะ โอเคเนาะ หลังจากเจ้าอ่าอ่าก่อนอื่นมาเลยเนาะให้เจ้าเปิด This พี ซี ของเจ้าหรือว่า My Computer ของเจ้าขึ้นมา ไปที่ไดรฟ์ที่เจ้าจะติดตั้งเกมใหม่เนาะอย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างเป็นไดรฟ์ E เพราะว่าไดรฟ์นี้มันเป็น เอ็ม ดอท ทู เนาะมันจะ ว่องไวในการถ่ายโอนข้อมูลการ Copy ข้อมูลการ Copy เกมคลิกเข้าไปอ่าเราจะสร้าง new folder ขึ้นมาใหม่เนาะอ่าเกมประมาณนี้เนาะคราวนี้หลังจากจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วเนาะสำหรับ Steam ให้เจ้าไปในเปิด Steam เจ้าขึ้นมาให้เจ้าไปเลือกในคำว่า Steam เลือกไปที่ตั้งค่าหรือว่า Setting ไปเลือกในคำว่าดาวน์โหลดตัวนี้เนาะก็เลือกไปที่โฟลเดอร์คลัง Steam เนาะคลิกไปอ่าหลายคนนะคลิกตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาอ่าหลายคนอาจจะมีรายได้รายสองบ่ต้องสนเนาะจะมาคลิกคำว่าเพิ่มโฟลเดอร์คลังมาคลิกในแถบลูกศรนี้เนาะเพื่อเจ้าจะไปเลือกอัพที่เจ้าสร้างขึ้นมากี่นี้อันนี้เอามามันจะมีโฟลเดอร์เกมเลือกโฟลเดอร์เกมคลิกเลือกโอเคมันเพิ่มมาแล้วนะถ้าว่าใครอยากให้มันเลือกง่ายๆจะมาคลิกใส่มันคลิกขวาเลือกกำหนดเป็นโฟลเดอร์เริ่มต้นก็ได้คือกัน default มันแล้วก็คลิกปิดแล้วคลิกโอเคไปบาดนี้หลังจากจะเพิ่มโฟลเดอร์คลังแล้วก่อนเจ้าจะคลิกติดตั้งใหม่ถ้าเจ้าอยากให้มันง่ายเนาะเจ้าก็มาในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมากี่นี้ตอนนี้เราก็มาในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาที่เรา add เป็นโฟลเดอร์คลังกี่นี้พิมพ์เข้าไปในโฟลเดอร์เกมเห็นบ่มันจะมีคำว่า Steam App ขึ้นมามันจะสร้างเอง auto เพราะว่าเขาเพิ่มเป็นโฟลเดอร์เป็นอ่าอยู่ในคลังมันคลิกเข้าไปเนี่ยแต่มันยังบ่ทันมีเกมให้จะมาเพิ่มอีก new folder ขึ้นมาอีกเนาะคำว่า common ประมาณนี้เนาะโอเคไปประมาณนี้คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ common นี่มันจะบ่มีหยังให้เจ้ามา copy ไฟล์เกมเนาะ copy โฟลเดอร์เกมของเรามาวางโอเคบัดนี้ก็รอเนาะรอมัน copy ไฟล์เกมคัดลอกไฟล์เกมที่เรา copy มาเนาะอ่าหลายคนอาจจะใช้เวลานานในส่วนนี้เนาะเพราะว่าเกมมันมีความจุหลายมันความจำหลายก็เจ้าต้องรอเนาะส่วนของเฮาเองเฮาบอกเลยบ่บ่ฮอดห้านาทีเพราะว่าเฮาใช้ เอ็ม ดอท ทู ในการถ่ายโอนข้อมูลมันก็เลยไวเนาะปี๊บๆเลยรอแป๊บนึงโอเคเนาะใกล้สำเร็จแล้วเนาะให้บอกของเฮามันไวเนาะแป๊บเดียวบ่ฮอดสองนาทีเนาะสำเร็จแล้วเนาะแต่เป็นโฟลเดอร์เกมแล้วอ่ะมาเบิ่งความจุมันเห็นบ่เก้า เก้าสิบแปดจุดสอง เก้าสิบแปดกิกนั่นล่ะบัดนี้เฮามาใน Steam เฮาบัดนี้คลิกติดตั้งมันจะเพิ่มมา auto ของเฮาอยู่แล้วเพราะว่าเฮาเลือกเป็นโฟลเดอร์เริ่มต้นคลิกถัดไปนี่รอบัดนี้เนาะกำลังสร้างไฟล์เกมในเครื่องบ่มันกำลังหามันจะบ่มีคำว่าดาวน์โหลดถ้าว่าดาวน์โหลดบอกเลยใช้เวลาสองวันสามวันเนาะเฮาเคยโหลดตอนทำอิฐแต่ตอนนี้รอแป๊บเดียวรอนำมาถ่ายข้อมูลอ่าในนี้มันจะบ่เห็นบ่เห็นบ่มันจะบ่มีคำว่าดาวน์โหลดมันจะบ่มีความจำอยู่ในนี้เนาะมันบอกว่าศูนย์ใบเนาะศูนย์ใบเห็นบ่เห็นบ่กำลังติดตั้งเนาะยืนยันรอแป๊บนึงทางหน้าเกมเฮามันก็แล่นไวๆนี่อันนี้ก็บ่เกินห้านาที โอเคเนาะเห็นบ่สำเร็จแล้วเนาะ เก้าสิบห้าแล้วเนาะ อ่ายังเหลือแต่ ส่วนต่างหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้ เก้าสิบห้าจุดสิบหก กับ เก้าสิบห้าจุดสี่หมายถึง สี่สิบเนาะยังเหลืออยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าเมกที่มันดาวน์โหลด ยังใช้เวลาห้านาทีเน็ตซ่า ขณะนี้คือไฟล์เสริมมันนะ ส่วนส่วนตัวเกมแบบนี้มันโหลดแล้วแล้วเนาะบัดนี้รอรอมาดาวน์โหลดส่วนต่างนิดนึงอยู่ในนี้ สังเกตในข้างนี่นี่ก็ได้เนาะมันบอกว่า เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยังเหลือแต่ส่วนต่างที่เขาบอกก็คือ เก้าสิบห้าจุดสองเนาะจุดสองเอ็ด ไปหา เก้าสิบห้าจุดสี่ หมายถึง สี่สิบเนาะ อ่าส่วนต่างมันนิดนึงเนาะไฟล์เสริมไฟล์อัปเดตมัน อ่า เก้าสิบห้าจุดสี่ โอเคสำเร็จแล้วเนาะเห็นบ่มันก็ขึ้นมาคำว่าเล่นเนาะหรือว่าลินลินได้เลยโดยที่บ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแบบกี้นี่เนาะเฮาก็คลิกลินได้เนาะ อ่าแป๊บนึง เด้ จะมีโปรเจกต์ขึ้นมาเจ้าจะมาคลิกลินแต่ว่าเขาจะบ่เปิดเนาะเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานานคลิกเสร็จเช่นไป อันนี้เราก็ได้แล้วเนาะสามารถลินเกมใน Epic เออใน Steam ของเราได้แล้วเนาะ อ่าบัดนี้เราจะมาในส่วนของ Steam เออในส่วนของ Epic เนาะ อ่าใน Epic ก็คือกันมาใน Library เนาะมันยังบอกว่าให้ติดตั้งเนาะหลักการมันคล้ายๆกัน ให้เจ้าได้ไฟล์เกมมาแล้วเจ้าก็มาใน ไปสร้างโฟลเดอร์มาเจ้าจะลงเกมในไสเนาะแต่เราจะมาลงในไดอีนี่แหละคือเก่าเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างของ Steam ขึ้นมา อันนี้มันเป็น Steam เราจะสร้างขึ้นมา Epic Game อ่า คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ Epic เราจะสร้างเป็นอัน เป็นโฟลเดอร์เกมเลยก็ได้เนาะ เราจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเป็นโฟลเดอร์เกมตัวนี้เนาะ ใน Epic บัดนี้เราก็จะมีโฟลเดอร์เกมของเรามาในนี้เนาะ อันนี้เราก็จะ เพื่อไปมันเสียเวลาเราจะไม่ย้ายจากจากโฟลเดอร์ Steam ที่เรา copy นี้มาวางใน Epic เลย มันจะง่ายกว่า เด้เป็นโฟลเดอร์เกมบ่ อยู่ใน Steam เนาะ อันนี้เราจะมาย้ายใส่ Epic ในที่เราสร้างทีนี้เนาะ Epic จี ที เอ วี ลบออกก็ได้บ่มีปัญหาอย่างตัวนี้ ถ้าจะอยากย้ายตัวนี้คลิกย้ายเป็นโฟลเดอร์เลยก็ได้เด้บ่มันจะมาเลยเพราะมันอยู่ในไดเดียวกัน หาเบิ่งใหม่ ในโฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นมา Epic เด้จะมีเกมแบบนี้ เห็นบ่เก้าสิบแปดกิกเนาะ อันนี้ก็มาใน Epic เอา มาเลือกที่ตั้งเนาะเลือกที่คำว่า install อ่ามาเลือกอ่าถ้าว่ามันอยู่ในไดอื่นให้จะมาเลือก browse เนาะ เลือกไปที่ไดที่เจ้าต้องที่เจ้าสร้างขึ้นมาหั่นเลือกไปที่เกม เลือกไปที่ Epic เนาะเลือกเป็น Epic เนาะแล้วก็มาเลือก เด้มันจะขึ้นมาเกมแบบ Epic คลิก install โอเคมัน install แล้วมาเบิ่งในดาวน์โหลดเห็นบ่มันจะดาวน์โหลดอ่ะอันนี้ร้อย ร้อยสี่กิกเนาะ Epic อันนี้เจ้าบ่ต้องให้มันดาวน์โหลดคลิก หยุดเนาะก็คลิกยกเลิก อ่า คลิกออกมาเดี๋ยวเห็นบ่มันจะบอก มันยังลินบ่ได้มันยังรอต่อ วันนี้จะก็มาในโฟลเดอร์ที่เจ้าสร้างขึ้นมากี้นี้เนาะคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปในเกมคลิกไปใน Epic เห็นบ่มันจะมีเพราะว่าอันนี้มันเป็น Epic เนาะมันเป็นโฟลเดอร์เกม จี ที เอ V ไม่จะหย่อส่วนอันนี้มันเป็นของ Steam เนาะฉะนั้นเราจะมาลบโฟลเดอร์นี้ออก มาลบโฟลเดอร์ที่มันสร้างขึ้นมากี้นี้มันยังบ่มีไฟล์ เพราะว่าเราคลิกยกเลิกมัน เห็นบ่มาหาก็ได้เก้าเก้าเมกคลิกลบ แล้วก็มาเปลี่ยนโฟลเดอร์นี้ เปลี่ยนโฟลเดอร์ที่เรา copy มานี่ เป็น จี ที เอ วี เลยเห็นบ่เป็นแบบนี้ถ้าว่าเจ้าสร้างมาแต่ทำอิฐเป็น จี ที เอ วี เลยได้บ่บ่ได้มันจะซ้ำกันฉะนั้นจะต้องสร้างมาเป็นโฟลเดอร์อื่นก่อนแล้วจึงมาเฮ็ดแบบนี้ให้มันกลับมาโฟลเดอร์แล้วค่อยไปลบมันแล้วไปเปลี่ยนชื่อเอาเนาะหลังจากได้นี่แล้วเห็นบ่ มีเกมแล้วบัดนี้อ่ะมา มาอีกครั้งบัดนี้มาในนี้คลิก คลิกต่อเนาะคลิกดำเนินต่อ รอ บัดนี้มันจะบ่โหลดเห็นบ่มันจะประมวลผลเลย verify เลยเห็นบ่ รอ บัดนี้ก็รอรอคือกันเนาะคือกันกับ Steam บ่นานประมาณ บ่ฮอดห้านาทีเนาะรอ โอเคใกล้สำเร็จแล้วเนาะได้บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังติดตั้งบัดนี้รอแป๊บนึง ติดตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ รอเนาะเพราะว่ามันยืนยันเกมแล้วมันก็ติดตั้งบัดนี้ แป๊บเดียว อ่ะบอกสำเร็จแป๊บเดียวเนาะสำเร็จบัดนี้สามารถ run เลยรีดเกมได้เลย อ่าก็สามารถคลิกรีดเกมได้เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการย้ายเกมแบบง่ายๆเนาะง่ายๆโดยที่บ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเกมใหม่ ให้มันเสียเวลาเนาะที่สำคัญคือเสียเวลา แต่ถ้าว่าไผที่ใช้เน็ตเน็ตซ่าใน สามสี่ วัน หรือว่าไผที่โชคร้ายกว่านั้นก็อาจจะใช้เน็ต สามจี สี่จี ดาวน์โหลดสำหรับคนลาวข้อยบอกเลยว่าเจ้าต้องหมดเงินดาวน์โหลดมัน เกือบ สองแสน เผลอๆกว่า สองแสน เนาะ เพื่อเจ้าจะได้เกมบวกกับราคาเกมอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะหรือว่ามันบ่แม่นเคล็ดลับมันเป็นอันวิธีการเนาะที่หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ถ้าว่าไผฮู้แล้วก็บ่ว่ากัน ส่วนเจ้าเป็นเกมอื่นๆล่ะถ้าว่าจะเป็นเกมอื่นๆเจ้าก็เฮ็ดคล้ายๆเดียวกับที่เฮาเฮ็ดกี้นี่ ส่วนโฟลเดอร์เกมมันมันใส่ชื่อจังจังใดก็อย่ามันเถอะเนาะคลิกเพิ่มไปมันจะสร้างโฟลเดอร์เองแล้วเจ้าค่อยก๊อปไฟล์ที่เจ้ามีมาไปวางในเกมนั้นก็ได้คือกันเนาะโอเคเนาะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอ่ะขอขอบใจ